เจ้าชายฟิลิปมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมทรงหารือข้อราชการด้านการลงทุนด้านต่างๆกับไทยนะคะเพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ เจ้าชายฟิลิปมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมทรงหารือข้อราชการกับนายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงโดยเฉพาะระบบขนส่งเนื่องจากเบลเยียมเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกของยุโรปและมีความชำนาญในสาขานี้เป็นอย่างมากซึ่งไทยก็เป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงต้องการพัฒนาด้านโลจิสติกโดยนำหลักการบริหารจัดการของเบลเยียมมาปรับใช้ นอกจากนี้ยังทรงหารือข้อราชการกับนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยกลุ่มโรงเรียนแพทย์องค์การเภสัชกรรมและภาคเอกชนเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างสองประเทศทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ซึ่งไทยมีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำพัฒนาความมั่นคงของระบบยาโดยจะขอซื้อ
Government
ยาที่พ้นสิทธิบัตรมาจำหน่ายในประเทศเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายและเชิญชวนให้นักธุรกิจเบลเยียมมาตั้งโรงงานร่วมผลิตยาและวัคซีน
Six percent are patient intended.
พร้อมทั้งทรงหารือข้อราชการกับนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยปลัดกระทรวงอธิบดีกรมพลังงานทดแทนและคณะผู้บริหารจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทรงฟังบรรยายหัวข้อพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนในประเทศไทยโดยทางเบลเยียมมีความสนใจพลังงานลมพลังงานไบโอแก๊สและพลังงานไบโอแมส นอกจากนี้ไทยได้วางแผนจะเป็นศูนย์กลางการซื้อขายไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน
With the role of the country
โดยต้องมีการสร้างสายส่งไฟฟ้าไปยังทุกประเทศและเชื่อมต่อท่อแก๊สไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะทำให้ไทยมีความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้นโดยทางเบลเยียมต้องการร่วมลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าที่ทำจากถ่านหินในประเทศไทย
every citizen, On behalf of the Ministry of Energy, strongly support this survey is a great opportunity for us friendship develop together over the past production now relies mainly on
และในช่วงเย็นวันนี้เจ้าหญิงมาทิลพระชายาในเจ้าชายฟิลิปมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมเสด็จไปยังที่ทำการเทศบาลตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราทอดพระเนตรโครงการระบบพัฒนาสุขภาพชุมชนของเทศบาลตำบลบ้านซ่องที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในการดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นมีสุขภาวะที่ดีทั้งสี่ด้านคือร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมดำเนินงานภายใต้แนวคิดเกษตรอุตสาหกรรมพัฒนาการศึกษาก้าวหน้านำประชาธิปไตยประชาชนสุขใจพ้นภัยสิ่งแวดล้อมใช้ชีวิตพอเพียง โดยจัดตั้งระบบบริการสุขภาพดูแลสุขอนามัยของคนในชุมชนกลุ่มเกษตรกรรมยั่งยืนเน้นการสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยและเพื่อสุขภาพจากการดำเนินงานทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ ปัจจุบันได้ร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกในการศึกษาพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพชุมชนและยกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้ของเทศบาลตำบลบ้านซ่องและเป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนเข้มแข็งทั้งในและต่างประเทศค่ะ